พูดปรมัตถสัจจะให้จิตวิญญาณฟังตอนบริสุทธิ์และมลทิน ตั้งประเด็นตรงนี้ขึ้นมาก็เพื่อจะชี้ให้เห็นว่า คนเรามีจิตใจ อยู่สองอย่างเท่านั้นแหละก็คือใจบริสุทธิ์ ในบางครั้งเป็นมลทิน ในบางคราว ฉะนั้นใจบริสุทธิ์และมลทินก็คืออยู่ในตัวของแต่ละคนนั่นเอง บางครั้งบางคราวก็ใจที่เป็นมลทินก็คือ ใจที่คิดโลภ ใจที่คิดโกรธใจที่คิดหลง ใจที่คิดโลภคิดโกรธคิดหลงเนี่ยก็เรียกว่าเป็นมลทินแห่งใจ ใจที่ มีความมัวหมองใจที่มีความหม่นหมอง ในขณะเดียวกันนั้น บางครั้งบางคราวใจก็บริสุทธิ์ ใจที่ปรารถนาดีกับคนอื่น ใจที่ไม่โลภอยากได้ของคนอื่นมาเป็นของตน ใจที่ไม่พยาบาท จองเวรจองกรรม กับคนอื่น ใจที่ไม่เบียดเบียน ใจที่มีลักษณะอย่างนี้เขาเรียกว่าใจบริสุทธิ์ ฉะนั้นแต่ละคนเนี้ยมี ในตัวเองทั้งสองอย่างคือทั้งใจบริสุทธิ์ และใจมลทิน เมื่อใดก็ตามที่เราจิตใจผ่องใส จิตใจที่เป็นกุศล จิตใจที่ประกอบด้วยความปีติปราโมทย์ ก็ พวกนี้ใจมันก็จะเป็นใจบริสุทธิ์ ในขณะคราวใดก็ตาม เมื่อเรามีจิตคิดอกุศล มีใจไม่ดีใจ โลภอยากได้ของคนอื่นมาเป็นของเรา คิดพยาบาทจองเวรจองกรรมกับผู้อื่น คิดที่จะเบียดเบียนทำร้ายให้ผู้อื่นได้รับความเดือดร้อน ใจอย่างนี้เขาเรียกว่าใจหม่นหมองหรือว่าใจเป็นมลทิน ดังนั้น ดีก็อยู่ที่ใจ มลทินก็ดูอยู่ที่ใจบริสุทธิ์ก็อยู่ที่ใจ ฉะนั้นเมื่อเรามีทั้งใจบริสุทธิ์และใจมลทินเนี่ยอยู่ในตัวเอง เราจะทำสิ่งใดให้มันมีมาก ประหลอดแห่งความบริสุทธิ์ให้มันมีมากและประหลอดแห่งมลทินให้มันมีน้อย เราก็สามารถทำได้เพราะเราสามารถกำหนดได้ด้วยตนเอง ดังนั้น ในวิถีชีวิตของคนเราเนี่ย ตามหลักพระพุทธศาสนาแล้วก็คือการที่มาเรียนรู้กายเรียนรู้ใจนี่แหละ เพราะว่าการเรียนรู้กายเรียนรู้ใจเนี่ยเราก็จะเห็นทั้งสองอย่างก็คือเห็นทั้งใจบริสุทธิ์เห็นทั้งใจเศร้าหมองเห็นทั้งใจผ่องใส ใจผ่องใสก็คือใจบริสุทธิ์ใจเศร้าหมองก็คือใจที่โลภโมโทสัน ดังนั้นเมื่อเรามาเรียนรู้กายเรียนรู้ใจแล้วเราจะได้ประโยชน์ของการเรียนรู้กายเรียนรู้ใจถึง5ประการด้วยกัน นั่นก็คือใจของท่านนั้นจะบริสุทธิ์จะเห็นความมัวหมองว่ามันหายไป เห็นใจนั้นบริสุทธิ์เพิ่มมากขึ้น และก็โสกะปริเทวะก็จะไม่มี ความเศร้าโศกและความวิไลลำพันธ์มันก็จะไม่มีดังนี้ ในขณะเดียวกันความทุกข์กายทุกข์ใจมันก็จะลดน้อยถอยลงไป นี่ก็ คือลักษณะการที่มองใจตนเอง และก็คือจะได้บรรลุญาณธรรมคือบรรลุสิ่งที่ถูกต้อง เห็น บรรลุสิ่งที่ถูกต้องที่เรียกว่าอริยมรรคมีองค์8เนี่ยมันก็จะสามารถเห็นได้และพิจารณาเห็นได้และสุดท้ายก็คือจะทำนิพพานให้แจ้งนี่คือการพิจารณาที่มาเรียนรู้กายและมาเรียนรู้ใจ ซึ่งตรงนี้ก็เป็นเหตุเป็นปัจจัยให้เราทั้งหลายนั้นมีของ ทั้งบริสุทธิ์ใจก็ดีทั้งมลทินใจก็ดีก็มีอยู่ในตัวของแต่ละคนทุกคน ดังนั้นเมื่อเราพิจารณาบ่อยๆเราก็จะเห็นว่า บางครั้งบางคราวก็จะมีใจบริสุทธิ์บางครั้งบางคราวก็จะมีใจที่เป็นมลทิน เมื่อเราพิจารณาเรียนรู้กายเรียนรู้ใจอย่างนี้บ่อยๆเราก็จะเขาเรียกว่า ทำให้มาก ทำบ่อยๆทำเป็นประจำ เราก็จะเกิดวสีในการพิจารณาเรียนรู้กายเรียนรู้ใจเมื่อท่านเรียนรู้กายเรียนรู้ใจบ่อยๆท่านก็จะเห็น ทั้งความบริสุทธิ์ใจทั้งมลทินใจเนี่ยเกิดขึ้นที่ใจของท่านนั่นแหละดังนั้นท่านเป็นผู้กำหนดว่าจะให้มลทินใจหรือว่าบริสุทธิ์ใจเกิดขึ้น ก็อยู่ที่ตัวของท่านที่จะมีสติเป็นเครื่องระลึกและมีญาณเป็นเครื่องรู้กายรู้ใจเท่านั้นเอง พูดปรมัตถสัจจะตอน บริสุทธิ์และมลทินก็พอสมควรแก่เวลาก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ก็ขอให้ทุกท่านนั้นได้เพิ่มพูนการเรียนรู้กายเรียนรู้ใจ ในแต่ละ ชีวิตในแต่ละวัน ก็เพื่อให้เกิดการพอกพูนกุศล และก็ สิ่งใดก็ตามที่เป็นไปเพื่ออกุศลก็จะลดน้อยถอยลงและก็ในขณะเดียวกันก็กุศลก็จะเพิ่มมากขึ้นก็จะมี สติเป็นเครื่องระลึกมีญาณเป็นเครื่องรู้ที่มีกำลังเพิ่มมากขึ้นขอให้ทุกท่านนั้นจงเกิดปัญญาญาณรู้แจ้งเห็นจริงรู้ตามความเป็นจริง ดังคำพระที่ว่ายถาภูตังปชานติดังนี้แหละ สวัสดี